Mercedes-Benz ประเทศไทย ส่งที่สุดแห่งยนตรกรรม The New S-Class ชิงส่วนแบ่งตลาดรถหรูอย่างเป็นทางการเคาะราคาเริ่มต้น หกจุดหกเก้า ล้านบาท เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ The New S-Class ซึ่งถือเป็นที่สุดแห่งยนตรกรรมของ Mercedes-Benz โดยมิสเตอร์โรลันด์ โฟเกอร์ ประธานบริหาร บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดได้เปิดเผยว่าสำหรับ Mercedes-Benz S-Class รุ่นใหม่นี้ ทางค่ายมีความภาคภูมิใจ ที่ได้นำเสนอรถยนต์ที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เป็นที่สุด ทั้งในเรื่องความหรูหรา ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย ภายใต้การผนวกเอานวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำหน้า ที่ให้ความสำคัญกับผู้ใช้มาถ่ายทอดผ่านทุกรายละเอียดของการออกแบบ โดยเฉพาะประสบการณ์การเชื่อมต่อบนรถยนต์ผ่านอินเทอร์เน็ตไร้สาย ที่ Mercedes-Benz จับมือกับผู้ให้บริการเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สี่ จี แอล ที อี ในประเทศไทย โดยเฉพาะ จึงช่วยให้ลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz กับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการเท่านั้น ที่จะสามารถเปิดรับประสบการณ์การขับขี่ที่เป็นที่สุดในแบบของรถยนต์รุ่น S-Class ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ The New S-Class พร้อมมอบประสบการณ์ยานยนต์ที่เป็นที่สุดของความหรูหรา ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำหน้า ที่ให้ความสำคัญกับผู้ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลแบบ หก สูบเรียง ขนาด สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซีซี พร้อมเทอร์โบ และอินเตอร์คูลเลอร์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น การออกแบบทั้งภายในและภายนอกใหม่หมดจด ภายใต้คอนเซปต์ Sensual Purity ในภาษาดีไซน์ที่ได้รับการยกระดับขึ้นในทุกๆส่วน พร้อมตอบรับความต้องการของผู้โดยสารในทุกที่นั่ง ด้วยประสบการณ์ดิจิทัลที่เป็นที่สุด โดยเฉพาะระบบมัลติมีเดีย เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น Generation ใหม่ และระบบความปลอดภัยสุดล้ำหน้า ที่พร้อมยกระดับประสบการณ์การขับขี่ขึ้นอีกขั้นในทุกรายละเอียดสำหรับ Mercedes-Benz The New S-Class นั้น มีวางจำหน่าย สอง รุ่นได้แก่ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี Exclusive ราคา หกล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium ราคา เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ The New S-Class และรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz และผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes เอ เอ็ม จี อย่างเป็นทางการทั่วประเทศได้แล้ววันนี้